โคตรสวยอ่ะเนดูดิข้างหน้า สวยมาก
จากฮอกไกโด
สวัสดีเช้าวันที่2ค่ะ วันนี้นะคะแผนเราเปลี่ยนนิดหน่อยจากตอนแรกเราจะไปทารากาวะออนเซ็นนะคะ แต่ทีนี้ แต่ละคนนะคะ ก็คือไม่พร้อมที่จะลงออนเซ็นนะ แล้วก็มีบางคนในกลุ่มเรามีรอยสักด้วย ก็เลยแบบไม่ไปเสี่ยงดีกว่า ดูสภาพรถเราเช้านี้สิ หลังจากที่หิมะตกหนักเมื่อคืนนะคะ น้องเนทก็มา ช่วยป๊าป๊านะคะทำความสะอาดรถนะคะ เพื่อจะได้ไปต่อกันได้
เฮ้ย
หลังจากที่ปรึกษากันแล้วนะคะว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนแผนนะคะ เราก็เลยได้ข้อสรุปว่าเช้านี้เราจะไปวัด Zenkoji นะคะ ซึ่งอยู่ในจังหวัด Nagano นี่แหละค่ะ ใกล้กับโรงแรมเราขับรถไปประมาณ 5 นาที แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมุ่งหน้าสู่โตเกียวนะคะ แต่ระหว่างทางผ่านนั้นนะคะ เราก็จะไปแวะปราสาท Matsumoto กันสักแป๊บหนึ่งนะคะ แวะเที่ยวกัน แล้วก็เข้าโตเกียวเลยค่ะ
โคตรสวยอ่ะเนดูดิข้างหน้า สวยมาก ไปค่ะ เข้าวัดกันเรามาวัด Zenkoji กันนะคะ สวยมาก ดูบรรยากาศ สวยสุดๆ ตอนนี้-4 องศาค่ะ หิมะตกด้วย เห็นหิมะ อะไรนะ พอแล้ว
หลังจากที่เราเดินเที่ยวชมวัดกันเรียบร้อยนะคะ เราก็เดินทางกันต่อไปปราสาท Matsumoto กันค่ะ
แวะมาทานข้าวกันนะคะ ร้านสุกิยะ น่ะ หน้าตาก็จะประมาณเนี้ยค่ะ เป็นเซตๆอะไรแบบนี้ เป็นร้านอาหารราคาประหยัดที่ญี่ปุ่นนะคะ มันเป็นแบรนด์มีหลายสาขา มาแวะทานข้าวร้านสุกิยะนะคะ มันจะเป็น ข้าว หน้าต่างๆนะคะ เป็นแบบเซตๆเนาะ ถูกมาก เราสั่งกันไป 4 อย่าง 5 อย่างเนาะ เนี่ยเดี๋ยวจะมีไก่ทอดเอวาอีกอย่างหนึ่ง ทั้งหมด 1,800 เยนเอง ถูกมากๆ
ไหนบอกว่าจะไม่ถ่าย แกบอกว่าจะไม่ถ่ายแล้วไงแม่คลิปจบแล้วอ่ะ ไม่ถ่ายแล้วก็อีก
ใครมาญี่ปุ่นนะคะ ลองกินข้าวกับไข่ดิบดูนะคะ เราทานครั้งแรกติดใจแล้ว แล้วหลังจากนั้นเราก็สั่งตลอดเลย ขอตัวไปทานก่อนนะคะ ถึงปราสาท Matsumoto แล้วนะคะ โอ้ น้ำใสมาก
สำหรับที่นี่นะคะ ใครที่ขับรถมาเที่ยว สามารถจอดฝั่งตรงข้ามกับทางเข้าปราสาทได้เลยนะคะ มีค่าจอดอยู่ไม่กี่ร้อยเยนค่ะ ไม่แน่ใจว่า 200 หรือ 300 เยนต่อชั่วโมงนะคะ เราก็จ่ายไปชั่วโมงหนึ่ง เพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปเดินในปราสาทนะคะ เราแค่เที่ยวอยู่ข้างนอก
ถึงอเมโยโกะแล้วนะคะ ย่านอุเอโนะจ้า ฝั่งนี้อุเอโนะ station ค่ะ สภาพทุกคน <laughs> แต่ละคน กระเป๋าคนละใบสองใบ <laughs> ถึงแล้วค่ะ โรงแรมของเรา ครั้งนี้พักที่อุเอโนะนะคะ หลังจากที่ไปช็อปมานะคะ เราก็หิวโซเลยค่ะ <laughs> มากินปิ้งย่างกัน ร้านโบย่าที่เป็น ร้านฮิต ใช่ไหมอ่ะ ไม่เหมือนคนไทย ใช่ค่ะ ปิด5 ทุ่ม ใช่จ้ะ ได้ออเดิร์ฟมานะคะ เป็นอันนี้ บ้านเราไม่ทานเนื้อนะคะ สั่งกันมาแต่หมู จะบอกว่าข้าวผัดกระเทียมชามใหญ่มาก ไฟแรงมาก
ลอยเลย ป้าไม่มีคำนี้ไหม ป้าไม่กล่าวคำนี้ไหม หวานเจี๊ยบ
เช้านี้ค่ะ เราออกกันสายนิดนึง เราจะไป ตลาดปลาแห่งใหม่นะคะ รถไฟเรามาแล้ว มากินหอยนางรมนะคะ จากฮอกไกโดใช่ไหมอ่ะ ใช่ใช่ จากฮอกไกโด โอ้ ตัวมันใหญ่ว้า ตัวมันใหญ่มาก
แม่เติมไหม
เติมมะนาวบีบให้แม่หน่อยสิ บีบได้ไหมไหน ไหนเอ้ยหนูมือเดี๋ยวหนูมือเปื้อน โอเคพอพอพอ นี่ นี่มีทิชชู่ กับตะเกียบ เดี๋ยวคุณแม่ขอตะเกียบก่อนนะ ตัวใหญ่มากทุกคน ฉันจะรอดไหม ไป มาแล้วนะ อืม อืม
แม่ปิดน้ำ
อืม สดมาก สดมากฟินไม่ไหว ฮะโอเค นี่นี่ฝั่งนี้ลูก บีบบีบมะนาวแม่ฝั่งนี้
ฮะ
บีบฝั่งนี้
ตรงเนี้ย
เออโอเค บีบยัง
บีบอ่ะ
บีบออกไหม โอเค พอ มาคุณแม่กินแล้วนะ
แม่
อืม
เห็นไหม
อืม อืม
ฮะ โอ้ยแม่ แซ่บและเปรี้ยวมาก
สด
สดนะ
พูดได้คำเดียวเลยว่าสดมาก อร่อยหวานมากเลยอ่ะ อุ้ยลูกพอพอพอแล้วค่ะ เดี๋ยวไปกินร้านต่อไปกันนะคะ ร้านที่สองของเรานะคะ มากินอะไรกันคะ รู้จักเปล่า <laughs> มากินทาโกะค่ะ ทาโกยากิ แล้วก็สั่งปลาหมึกไปอีกไม้หนึ่งด้วยนะคะ
มันถึงเหมือนตัวแอล
โอ้ย ลูกเบลเลอร์เลย อืม ร้อน <laughs> อ๋อ ปลาหมึกมาแล้วไม้ใหญ่มาก ไม้นี้เท่าไหร่อ่ะ700 เยน อืม ชิ้นใหญ่มาก เหมือนจะแบบเค็มๆน้ำซอสนิดนึงอ่ะแล้วก็ด้วยแบบความปลาหมึกอ่ะ ไหนลองจิ้มมันนี้สิมายองเนสเหรออุ้ยมันเหมือนแบบซอส อืมมายองเนส ได้ไหม
แป๊บนึงยังไม่ได้
ยังไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาไหม
แป๊บนึงหาอยู่ว่าจะเอาอันไหน
เอาสีไหนนะ อยากได้สีไหน
โอ้ย
ได้แล้วลูก
ไอ้
สีส้มทั้งอัน ต้องให้ป๊าป๊าแกะให้
ได้สีอะไร
ว่าใช่สีที่ว่าอยากได้เปล่า
เอ้ยอยากได้
แกะแม่ดูหน่อยหมุนนี่หมุน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ใช่ไหมคะ สีอะไรคะ ยังไม่รู้เนี่ยตัวอะไร
เฮ้ย
ตัวอะไรไม่รู้ยังไม่เห็น
ได้สีโปรด
ไหนให้แม่ดูบ้าง ว่าให้แม่ดูบ้างสีที่อยากได้เหรอ
โปรด
สีที่อยากได้เลยเหรอ สีโปรด
คือสีโปรด
โอ้สีโปรดเลย
น่ารักเวอร์
สมใจปะสมใจไหม
ใจ
หลังจากนี้เราก็กลับไปโรงแรมนะคะ เพื่อเก็บของแล้วก็ไปสนามบินกันต่อค่ะ แต่เรื่องมันเกิดขึ้นมาค่ะ เนื่องจากว่าพวกเราเนี่ยยังได้ของกันไม่ครบเนาะ เราก็ขอช็อปต่อกันแป๊บนึง จริงๆอ้อมีเวลาให้ชั่วโมงนึงเผื่อไว้ให้นะคะ แต่ทีเนี้ยทุกคนอะเกินเวลาหมดเลย ทำให้เราไม่ได้เหลือเวลาที่จะแบบเผื่อทำอะไรได้เลยนะคะ ก็คือว่าเราได้ขึ้นรถไฟรอบสุดท้ายที่จะไปสนามบินในเวลาที่เราจะขึ้นเครื่อง แล้วก็เหลือเวลาเช็คอินอีกแค่ 5 นาทีนะคะ เคาน์เตอร์ก็จะปิด เสร็จแล้วเราด้วยความหลงลืมนะคะ ของที่เราซื้อมาที่เป็นน้ำของเหลวอะค่ะ เราอะเอาขึ้นกระเป๋า carry on ลืมเอาเก็บกระเป๋าที่เป็นโหลดค่ะ เราก็โดนทิ้งของของเราหมดเลยนะคะ ขวดน้ำตบประมาณ 5-6 ขวด โดนทิ้งหมดเลยจ้า แล้วก็ทำให้เวลาขึ้นเครื่องของเราเหลือน้อยลงด้วย เราก็รีบวิ่งเลยหาซื้อของกินของฝากกันในสนามบินอีกยุ่งวุ่นวายมาก เป็นประสบการณ์เกือบตกเครื่องในชีวิตแบบครั้งแรกเลยที่จะแบบจดจำไปตลอดเลยนะคะ ก็ขอปิดทริปนี้ด้วยคลิปนี้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ